สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำโจทย์สองข้อนะคะ ข้อแรก บอกว่าถ้าแรงลัพธ์ของข้อที่หนึ่งมีค่าเท่ากับหกร้อยนิวตัน โดยมีทิศทางไปตามแกน U ให้ทิศเป็นบวกนะคะ แล้วก็จงแสดงวิธีการหาค่าแรง เอฟ หนึ่ง แล้วก็มุมเซตานะคะ จากรูปที่ให้มานะคะ ก็ เอฟ หนึ่ง เราจะติดเป็นสมการที่หนึ่งไว้นะคะ เอฟ สอง พอแตกแรงเข้าไปแล้ว เราก็จะได้ค่าพิกัดออกมาอยู่ที่ สาม ลบ สามร้อยเก้าสิบ ไอ บวก ห้าร้อยยี่สิบ เจ นะคะ ส่วน เอฟ สาม จะเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสามจุดหก ไอ ลบ สามร้อยห้าสิบสามจุดหก เจ นะคะ ส่วน เอฟ อาร์ จะเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดสาม ไอ บวก สี่ร้อยยี่สิบสี่จุดสาม เจ นะคะ แรงลัพธ์เราหาได้จาก เอฟ อาร์ บวก เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก F สาม นะคะ ทีนี้เราจะหาแรง เอฟ หนึ่ง ได้จาก นำ เอฟ อาร์ ไปลบกับ เอฟ สอง เอฟ สาม ได้ค่าออกมาเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด นิวตันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เอฟ หนึ่ง นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด นิวตัน ส่วนมุมเซตาก็คือจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสอง องศา ส่วนอันนี้เป็นโจทย์ข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าให้แสดงวิธีการคำนวณหาแรง F ซึ่งแรง F มีค่าเท่ากับ หกร้อย นิวตันนะคะ ที่ทำตามแนวของชิ้นส่วน ดี อี และที่ตั้งฉากกับชิ้นส่วน ดี อี นะคะ ซึ่งในรูปได้หาพิกัดของ A B C E D เรียบร้อยแล้วนะคะ หา อาร์ อี บี ได้จาก อาร์ อี ได้จาก อาร์ บี ลบ อาร์ อี นะคะ ได้ค่าออกมาเท่ากับ ห้าจุดสามแปด นะคะ ส่วน ยู อี บี นะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ สาม นะคะ ยู อี ดี นะคะ ก็จะใส่ค่าอันนี้ไว้ แล้วก็จะหาแรง เอฟ อี ดี นะคะ โดยการนำ หกร้อย ไปคูณเข้าใน ยู อี ดี นะคะ ก็จะได้ค่า ยู อี ดี นะคะ เท่ากับ สามร้อยสามสิบสี่จุดห้าเจ็ด นิวตันนะคะ เราก็จะทำการปัดทศนิยมขึ้นนะคะ เป็น สามร้อยสามสิบสี่จุดหก นิวตัน ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ